ครับสวัสดีครับแฟนบอลชาวตรัง FC ทุกท่านครับพบกันอีกครั้งครับในช่วงเช้าของ วันเสาร์นะครับก่อนการแข่งขันกับปัตตานี FC 1 วันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ไปว่ายน้ำไปผ่อนคลายที่สระว่ายน้ำทุ่งแจ้งมาเรียบร้อยนะครับก็กลับมาที่แคมป์แล้วนะครับนักกีฬากำลัง รับประทานอาหารเช้านะครับก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งในวันนี้ เราจะออกไปกราบไหว้สักการะศาลหลักเมืองนะครับของจังหวัดตรังอีกครั้งนะครับหลังจากเมื่อต้นฤดูกาลเราไปมาแล้ว1ครั้งนะครับก็วันนี้ก็จะไปเพื่อที่จะนำนักเตะใหม่ซึ่งเข้ามาในทีมนะฮะก็จะได้ไปสักการะพร้อมกันอีกครั้งนะครับ ก็ ในเย็นวันนี้ก็จะมีซ้อมอีกครั้งในเรื่องของ ลูก set play แล้วก็แท็กติกอีกเล็กๆน้อยๆนะครับที่สนามทุ่งค่ายนะครับก็สำหรับเกมวันพรุ่งนี้กับปัตตานี FC นะฮะก็แน่นอนว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างมีความหมายเพราะว่าเราเป็นทีมนำและปัตตานีเป็นทีมอันดับ2นะฮะก็ มีความหมายนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถเก็บ3แต้มได้เต็มในวันพรุ่งนี้นะครับก็สามารถค่อนข้างที่จะการันตีในเรื่องของตั๋วที่จะไปแชมเปี้ยนลีกค่อนข้างที่จะ ใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ตัวผมเองก็ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรเป็นพิเศษกับปัตตานีนะก็ถือว่าเป็นเกมเกมหนึ่งนะครับที่เราจะต้องเล่นในลีกอยู่แล้วปกติอยู่แล้วไม่ได้เป็นทีมที่เราจะต้องให้ความพิเศษว่าเขาเป็นทีมอันดับ2หรืออะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกทีมที่เล่นกับเราใน10แมตช์นะครับในเลข2คือ มีโอกาสเท่ากันมีค่าเท่ากันนะครับไม่มีใครเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในเกมนี้ผู้เล่นของเราก็ พร้อมที่จะตั้งใจเล่นทุ่มเทเพื่อจะเก็บ3แต้มให้ชาวตรัง FC อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ แฟนบอลทุกท่านก็อย่าลืมนะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์นี้ที่ 24 นะฮะ เวลา 18 นาฬิกาที่สนามเทศบาลนครตรังนะครับก็คาดว่าสัปดาห์นี้คงจะไม่มีฝนรบกวนเหมือนกับสัปดาห์ที่เราเล่นกับนราธิวาสนะฮะ ส่วนในส่วนตัวผู้เล่นนะครับในวันพรุ่งนี้นะฮะก็จะมีอยู่ ตรง โชอินวอนนะครับกองหลังเกาหลีของเรานะครับได้รับใบเหลืองสะสมนะครับแต้มครบก็ต้องพักไปจำนวน1แมตช์นะฮะแล้วก็จะมีเจ้าปุยนะครับอนุสรณ์ศรีมีนะฮะ ก็มีอาการบาดเจ็บ จากแมตช์ที่เราไปเยือนสุราษฎร์มานะฮะมีอาการบาดเจ็บเป็นรองช้ำนะครับตรงส้นเท้านะครับก็คงจะไม่สามารถที่จะลงทำการแข่งขันได้ในส่วนอื่นๆก็อยู่ครบครับอยู่กันครบทุกคนก็พร้อมที่จะเล่นทุกคนแล้วก็อาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งเล็กน้อยเพื่อเทคนิคที่จะเล่นกับเกมของปัตตานีนะครับยังไงก็อย่าลืมเชิญชวนนะครับแฟนบอลทุกท่านเชิญชวนคนข้างๆของท่านที่ยังไม่เคยมาดูนะครับมาดูตรัง FC ในวันอาทิตย์นะครับที่ 24 เวลา 18 นาฬิกานะครับที่สนามเทศบาลนครตรังครับขอขอบคุณมากครับ